สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ทำกิจกรรมดีๆสำหรับคนด้อยโอกาสและคนพิการอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้น้องก็เดินทางไปที่บ้านนาตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ไปมอบให้คนพิการคนด้อยโอกาสในบ้านนั้นนะครับ มีอยู่หนึ่งหลังคาเรือนนะครับ โดยน้องเห็นใน TikTok นะครับ ที่เขาลงไอ้ TikTok เพื่อบริจาคช่วยเหลือคนพิการคนยากไร้นะครับ น้องก็ได้บอกพ่ออจิตะและก็บอกคนในครอบครัวว่าอยากจะไปช่วยเหลือไอ้นำสิ่งของนำตุ๊กตาทั้งหลายไปช่วยเหลือที่บ้านของคนด้อยโอกาสและคนพิการนะครับ ก็มีอยู่สองคนแม่กับลูกนะครับ ก็ไปก็ได้พบกับแม่ลูกสองคนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับ ไป FC ก็ยังจำได้อยู่นะครับ ขนาดไปไม่ได้บอกใครเลยนะครับ ก็ไปถามทางเอาข้างหน้า ก็ไปก็มี FC มาให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ ซื้อของหลายอย่างมอบเงินมอบน้ำมอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ให้และตุ๊กตา ก็สภาพบ้านก็เป็นบ้านที่ทางชาวบ้านช่วยเหลือนะครับ ให้อยู่แม่ลูกนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็เป็นอะไรที่น้องทำมาตลอดนะครับ ก็น้องเป็นคนที่เห็นคนด้อยโอกาสก็อยากจะช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับ น้องก็ช่วยไม่ใช่ว่าจะช่วยแต่ในวงนะน้องก็ช่วยเหลือทุกที่นะครับ ที่น้องไปณที่ไหนน้องก็ช่วยมาตลอดนะครับ ก็สมแล้วนะครับที่มี FC มีบรรดาแม่แม่แม่รัก ทั้งหลาย ที่ มี FC ไปไหนมาไหนก็ FC รัก ชอบพอ ถูกอกถูกใจนะครับ ก็น้องก็ทำ หน้าที่ที่ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นเรื่องอะไรที่น่ายินดีนะครับ และเป็น สิ่งที่น้องทำมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ สนับสนุนน้องและก็ช่วย มีมาลัยน้ำใจ มาให้น้องโดยตลอดน้องก็จะทำกิจกรรมนี้ไปตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับหวังว่า FC ทุกท่านได้เห็นภาพนี้แล้วก็คง ปลื้มอกปลื้มใจ ไปตามๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา